คนเราอะ เวลายามเศร้าอะ ไม่ว่าอยู่มุมไหนอะ มันก็เศร้า ไม่ว่าไปอยู่ที่ไหน ความเศร้ามันก็ยังเศร้าอยู่นะคะ คนเราเวลาทุกข์ใจอะ จะหนีไปตรงไหนได้ก็หนีไม่ได้หรอกค่ะ ไปอยู่มุมไหน ความเศร้าก็ยังเกาะกินใจอยู่ ถ้าเกิดเรามีความรู้สึกเช่นนั้น ก็ออกจากโซนนั้นนะคะ ออกจากโซนแห่งความเศร้า จริงๆแล้วความเศร้าอ่ะ มันเอาออกไม่ยากค่ะ อยู่ที่ใจ ถ้าเราเอาใจออกนะคะ ออกจากความเศร้า ออกจากโซนนั้นอะ ออกมาสักพักนะคะ ออกมาก็ได้ ออกมาก่อน แล้วความเศร้านี้จะหายไป แล้วคุณก็จะมีความคิดที่จะทำอะไรอีกเยอะในชีวิต โซนความเศร้า ยังไงมันก็เศร้า แต่ถ้าเกิดออกจากโซนความเศร้า ก็จะเป็นความสุข ความสุขของโซนนี้ก็คือให้ความสดใส อย่าไปมองถึงความเศร้าอีกเลย ความเศร้ามันช่วยอะไรไม่ได้เลย จริงๆแล้วจิตใจของคนเราอะโซนของความเศร้ามันมี แต่ว่าแต่ละคนใช้วิธีการต่างกันไป ก็อย่าเศร้า ก็ไม่ได้ห้ามนะ แต่พูดถึงถ้าเกิดออกจากโซนของความเศร้ามาอยู่ในช่วงของความสุข แล้วมันจะพบอะไรดีๆในชีวิตมากขึ้น สู้ๆกันนะคะ